บ่มีปัญหาง่ายแต่ปีนี้บรรลุเป้าหมาย
อืม
200,000 ตัวนี่อยู่ประมาณ3 เดือนเสร็จเฮาบ่จำเป็นสิไปซื้อสมลงไปประเทศนี้มันก็สิ
ครับ
อยู่โตถ้ามันส่งกลิ่นเหม็นปุ๊บอะ EM ลงไปจักกระป๋องกาแฟนึง
ครับ
ก็สิปกติเอาซื้อมาจาก2 กิโลนี่
ครับพ่อ
เฮาก็มาคัดออกซะประเทศนี้
ครับ
คัดออกโต๊ะ
ไม่มีความสำเร็จไหนครับที่ไม่ต้องใช้ความพยายามครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้ครับผมหนุ่มโพไซหัวใจเกษตรครับมื้อนี้สิพาพี่น้องป้องปายสู่สุขคนครับ มาเยี่ยมชมบรรยากาศของเกษตรผสมผสานสร้างรายได้นะครับวิถี บ้านเฮาชุมชนเข้มแข็งครับพี่น้องครับไปเยี่ยมไปชม ไปเอาแนวทางนะครับเชิงแลกเปลี่ยนในการทำการเกษตรอย่างมีความสุขสร้างงานสร้างรายได้บุญชูฟาร์มกบครับพี่น้องครับ เชิญครับ ตามมาครับพี่น้องครับ ตะเวนคำคอยครับบุญชูฟาร์มกบ
อะไรที่เขาอันนี้บอกว่าเอาละเอาไป
พ่อสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
พ่อบุญชูสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ วันนี้มีโอกาสได้ผ่านมาเยี่ยมชมสวนพ่อบุญชูฟาร์มกบ
ครับครับ
เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะพ่อเนาะ
เปลี่ยนแปลงหลายครับมันมีเปลี่ยนแปลงคือเฮาที่ลงกล้วยหอมมาเถื่อนลงกล้วยหอมเพราะว่าเฮา
ครับ
ไอ้ที่ ปุ๋ยกบน้ำกบนี่มันปล่อยใส่กล้วยหอมมันสิ แบบเอเลยนะ
บ่พ่อ
แม่นแบบดีเลย
โอ้แต่กี้ก่อนที่จะมีกล้วยหอมคือหลักๆคือเฮา เลี้ยงกบบ่พ่อ
เลี้ยงกบนี่ก็ปล่อยน้ำมันออกไปมันก็เสียประโยชน์บัดเทื่อนี่ก็เลยมาลองเบิ่งว่าเอา
ครับ
กล้วยหอมกล้วยหยังมาฝังไว้บ่ต้องจำเป็นที่เฮ็ดนักหนาฝังทิมๆไปน่ะลองมาแล้วโอ้มันให้ผลดีก็เลย
ครับ
ก็เริ่มสิขยายเลยตอนนี้
จากฟาร์มกบมีอยู่แล้ว นะครับตอนนี้แต่กี้เฮาบ่ทันมีกล้วยหอมทองบ่พ่อ
บ่
เอามาฝังลองเบิ่ง
ค่อยมีเอามาลองเบิ่ง
เผอิญว่างามบ่พ่อ
มาลอง บังเอิญมันงามมันให้หวีงาม <laughs> ให้หวีงามอีหลีสวยงามมังเน่ามังหยังไปก็งาม
โอ้ โอ
ก็เล้ ยบ่ถิ่มน้ำ
สุดยอดดีอันนี้คือกล้วยหอมทองนะพ่อเนาะ
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง ปลูกหลายปานใดกับพ่อบุญชูครับนี่
ก็ปลูกขยายไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆตามไอ้นี่แหละตามมองที่เฮาปล่อยน้ำกบออกไงปล่อยน้ำขี้กบออกนี่
เป็นระยะบ่แม่นสิเกือบ 100 เมตร
แม่นระยะยาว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 ไปสุดเลยละ
โอ้ มาพ่อพาชมเลย็ครับ
เต มที่อะเอาไปย่างมาเลย
เลี้ยงกบในกล้วยน้ำบ่พ่อ
ได้กล้วยน้ำตัวนี้มันเป็นห
ครับ
วกเขาตัดหางเลยตัวนี้
นี่พ่อครับตอนนี้กบเฮาเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ล่ะครับ
ตัวนี้รุ่นสุดท้ายรุ่นสุดท้าย
พ่อบุญชูครับ รุ่นสุดท้าย
ถ้าเขาพรรษาปุ๊บนี่คือสมมือเขาพรรษาปุ๊บนี่สุดท้ายเลยสุดนี่
ครับ โอ้
สุดท้ายเลย
ชุดสุดท้ายนะพ่อเนาะ
แม่นสุดท้าย
ชุดสุดท้าย
ตัวนี้มันก็จะออก ขายให้ประมาณช่วงเกี่ยวเข่าตัวนี้
ประมาณจักบ่อพ่อครับ
ตัวนี้มันก็อยู่ประมาณ30กว่าบ่อ
30 กว่าบ่อ
ครับ30 กว่าบ่อ
บ่อละจักตัวพ่อ
บ่อหนึ่งมันก็แล้วแต่แล้วถ้าบ่อขนาดนี่บ่สมมติว่าบ่อไอ้ตัวนี้12 เมตร
อืม
กว้าง3ยาว12นี่มันสิอยู่6-7 พันตัว
7,000ตัวบ่พ่อ
แม่นแม่น
โอ้โตขนาดส่ำใดพ่อตอนนี้เอาพ่อบอกสู่ตลาดเป็นกบเนื้อบ่พ่อตอนนี้
กบเนื้อตอนนี้ออกได้แล้ว
เป็นกบเนื้อเนาะ โอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาแยกต่างหากอยู่แล้ว
แยกอยู่ข้างหลังข้างหน้าครับ
โอ้แยกไว้แล้วเนาะ
นี่เริ่มตัวน้อย
ครับ
ไอ้ตัวนี้กบหนุ่มนี่สำหรับไอ้ที่มือใหม่เอาไปเลี้ยง
ครับ
ซุ่มนี่กบหนุ่ม
อันนี้กบหนุ่ม
แม่นกำลังเริ่มถ้าเอาไป
กบหนุ่ม
100ตัวนี่ก็คือเหลือ100ตัวนะ
ครับ
บ่คือกบน้อยเด้กบน้อยๆตัวละ2
โอ้
บาทนี่ถ้าเฮาเอาไป100ตัวก็สิเหลืออยู่ประมาณ40ตัว
โอ
60 ตัว
้ นี่บ่พ่อ
แม่นแม่นแม่น
ใหญ่ส่ำไหนพ่อ
ตัวนี้กบหนุ่มนี่ครับมันก็สิอยู่ประมาณ40ตัวต่อโล
กบหนุ่ม กบหนุ่มนี่บ่มีกบสาวเลย
กบหนุ่มนี่ก็คือกบมันเริ่มสิโตมันเลี้ยงง่าย
โอ้
มันสิมีโลนึงมันสิอยู่ประมาณ40กว่าตัว
บ่มีตัวผู้มีตัวแม่
รวมครับ
รวมบ่พ่อ
รวม
ครับ
ทั้งตัวผู้ตัวแม่อยู่นี่อยู่นำกันนี่นะครับ
โอ้ คือว่าหนุ่มสาวพ่อ
เลี้ยงได้เลยบ่ <laughs> ไอ้กบหนุ่ม
โอ้
สาวกับเป็นสาวหนุ่ม
เอาอยู่นำกัน
อยู่นำกันอยู่นำกัน
โอ้ครับครับครับ
เพิ่นมักกันเล่นตัวนี้หน่อยๆนี่
ครับพ่อร้านหน่อยเฮา
บักเหลนบักเหลนเหลนเอาวางไว้ลูก
ครับลูก
โอ้ก็ยืนสิละอยู่กับเหลนกับหลานนี่แหละอยู่สบายสบายสบาย
สุดยอดสุดยอดพ่อ ครับมีความสุขเนาะพ่อเนาะ
มัน มีความสุข
ครับ
ไอ้แถวนี่เขาก็ยกไปบ่เพราะว่าสิเปลี่ยนพยางนะครับแถวนี้เปลี่ยนพยาง
ครับ
โอ้ยลูกค้ามาไกลหลายมื้อนี้ก็กาฬสินธุ์โทรมาก็
อืม ครับ
โอ้ย ขอบคุณหลายๆที่โทรมาหาแต่ว่าก็ขอโทษเพราะว่าส่งให้บ่ได้มันไกล
ครับพ่อ อืม
<laughs> ขอโทษหลายๆ
ครับ
มันมีกาฬสินธุ์มีระยองมีไอ้แถวไอ้ราชบุรีเนี่ยมันส่งให้บ่ได้เพราะว่ารถเขาบ่รับเพราะว่ามันส่งกิน
ครับจังหาวิธีเนาะพ่อเนาะ
จัง ก็บ่เป็นหยังครับถ้าเลี้ยงได้ครับโทรมาปรึกษาถามได้
ครับ
คือให้คำแนะนำอยู่ตลอด
อืมมาพี่แห่งหลายๆเนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่นแห่งหลายๆพี่น้องมาหลายพี่น้องมาหลายช่วงนี้พี่น้องมาหลาย
เออ ครับ โอ้พ่อบุญชูครับ
แม่นครับ
บอกเทคนิคพี่น้อง กับการเลี้ยงกบมือใหม่เนี่ยพ่อเอาตั้งแต่คัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พี่ละเอา
เลี้ยงกบ โอ้คันเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั่นเฮาบ่จำเป็นสิไปซื้อฟาร์มก็ได้ดอก
ครับ ครับ
ซื้อเห็นเขาจะขายนำตลาดน่ะ เอาซื้อมาจาก2 กิโลนี่
ครับพ่อ
เฮาก็มาคัดออกซะประเทศนี้
ครับ
คัดออกตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้มันสิมีจุดอยู่ข้างน่ะ2 อันนี่ตัวผู้ก็คัดออกไปคัดออกไป
ครับพ่อ โอ้ครับ
ก็เลี้ยงไว้ถึงเวลามัน ฮอดเดือน5เดือน6นี่มันก็ไข่แล้ว
โอ้
ก็ค่อย
ครับพ่อ ถึงเวลาเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่นบ่มีปัญหาง่ายแต่ปีนี้บรรลุเป้าหมาย
อืม
200,000 ตัวนี่อยู่ประมาณ3 เดือนเซ็ตขายเบิดเลย
โอ้ ขายเบิดเลยบ่พ่อ
<laughs> บรรลุเป้าหมายปีนี้
สวัสดีครับน้อง
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย เอาคือบ่
แนวมาต้อนน้องฝากมาคุ้มสุข
โอ
ว่างไปพุ่นลูกว่างไปพุ่นว่าง
้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆได้ของฝากแล้ว
บ่
สุดยอดสุดยอด
อึดของกินอยู่นี่
ครับผม
เพราะว่าอยู่ในสวนนี่บ่ซื้อกบกิโลนึงบ่ แถมบักหุ่งพร้อมบักนาวพร้อมบักพริกพร้อมเก็บเอาเอง
ครับพ่อ
ทำมาซื้อของในสวน
สุดยอดพ่อ
ไม่มีปัญหา
ครับสุดยอดเลย
แถมทุกอย่างกล้วยไม่ได้ขายได้ปลูกไว้หลาย
ครับ ครับ
เอาไปแขวนไว้เวลาลูกค้ามามันสุกก็กินไปผู้ใดอยากก็กินผู้ใดมีร้านก็เอาไปฝากลูกฝากหลาน
มีออเดอร์พร้อม
<laughs> บ่ต้องขาย ใช่ บ่ต้องขาย
ครับพ่อสุดยอดเลย
สบายสบายอยู่แบบสบายสบายอยู่นี่
พ่อบุญชูครับพาพี่น้องเยี่ยมชมกบเนี่ย
ครับ กบเนี่ยมันก็ทำคุณมันก็มันกบหน่อยไปเบิ่งทางกบหน้าทางหน้ากบใหญ่
พ่อครับ
ทางหลังเนี่ย
การเลี้ยงกบ เริ่มต้น แนวไหนพ่อเอา
เริ่มต้นก็คือเก่าแหละเฮาก็เริ่ม เฮ็ด3บ่อบ่อหนึ่งก็เป็น ต้นทุนเฮา
ครับ
บ่อหนึ่งเป็นหัวอาหารบ่อหนึ่งเป็นกำไร
ครับ
เริ่มแรกเลยเฮ็ด3บ่อ
สามบ่อเนาะพ่อเนาะ
เฮาก็บ่ได้ต้องลงทุนหลายถ้าเฮาบ่อยากตัดผ้าแยงเนี่ยเฮาต้องเฮ็ดบ่อ กว้าง3เมตรยาว12เพราะว่าผ้าแยงมัน30เมตรเฮาบ่ได้ตัดถิ่มเลย
ครับ
เอามาปิ๊บเลย
บ่
12ยาว12กว้าง3ผ้าแยงเฮาบ่ต้องตัดเลย
บ่ต้องตัด
ผ้าแยงมัน30เมตรม้วนหนึ่ง
ครับ
เต็มเป้งเลย
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันก็แพงเนี่ยซุ่มนี่มันแพง <laughs> มือใหม่จะเพิ่งเอาเถอะซุ่มนี่มันแพง
พ่อ
ราคามันสูง
สังเกตบ่มีสองขนาดเนาะ
แม่น
ผ้าแยงแบบแยงเขียว
แยงเขียวก็ได้
ครับแล้วก็แยงแบบนี้
ไอ้อันนี้มันแยงตัวนี้มันเป็นตะข่าย
เป็นตะข่ายบ่พ่อ
แบบ กันพวกแมวพวกหยังนะ
ทนกว่ากันบ่พ่อแต่ว่าสิแพงขึ้นมาแน่เนาะครับเนาะ
ทนกว่ากัน มันแพงขึ้นมามันตกไปม้วนละพันถ้าไอ้ผ้าแยงนี่มันก็ต้องเปลี่ยนทุกปี ตัวนี้มันก็สิอยู่เฉลี่ยแล้วมันก็ <laughs> ตัวนี้ดีกว่า
ครับ
แต่มันต้นทุนมันสูง
พ่อการเตรียมบ่อเด้อครับผม
ฮะ
การเตรียมบ่อนี่เฮา ลึกตื้นหนาบางเท่าใดครับพ่อ
เตรียมบ่อนี่บอกว่าอยู่ประมาณ ครึ่งฟุตครับความลึก
เครื่องฟุต
ความกว้างก็2เมตร70หรือจะเอา 3เมตรก็ได้เพราะว่าผยางมัน4เมตรนะครับ
โอ้ อ๋อ
ถ้าผยาง4เมตรเนี่ยถ้าเฮาเอาบ่อ3เมตรกว้าง3เมตรเนี่ยบ่เฮาก็ต้อง เอาความลึกไปจัก15เซนก็พอบ่ต้องลึก
ครับ
บ่ต้องลึก
ประมาณนี้นะพ่อเนาะ พ่อบุญชูการเลี้ยงกบหน้าฝนนี่
ง่ายๆ
มีปัญหาบ่พ่อไปฝนต้นหนาวนี่ครับ
บ่มีปัญหาปีนี้เพราะว่าไอ้ เปลี่ยนแม่พันธุ์ เปลี่ยนแม่พันธุ์คือแม่พันธุ์นี่สิเปลี่ยนออกเลยปีต่อปีเลย
โอ้
เอาแม่พันธุ์เก่าออกไปเพราะว่าแม่พันธุ์เก่านี่ให้ลูกมาปุ๊บนี่มันสิบ่แข็งแรง
แม่นบ่พ่อ
ให้ลูกมาบ่แข็งแรงคือกันนะกับคนเฮานี่แหละ ถ้าคนเฒ่าแน่แล้วมันก็ให้ลูกบ่ค่อยสมบูรณ์ <laughs> คือคน
ครับธรรมดา
ก็เลยมาเปลี่ยนไปบ่ตายปีนี้บ่ตายคู่ปีมันก็ตายอยู่
ครับ
แต่ว่าปีหน้านี่เฮ็ดหลายเด้อปีหน้านี่เฮ็ดหลายเพราะว่ามันเป็นปีของยายเพิ่นสิแจกนักเรียนในปีหน้านี่
ครับ โอ้
ก็ให้นักเรียนทั่ว อำเภอปทุมราชเฮาเนี่ยเตรียมบ่อไปเลยปีหน้านี่เดือน5ปุ๊บเมษาแล้วมาเอากบนำพ่อใหญ่ตึงเลยโรงเรียนละ200ตัวแจกฟรีเบิด
ครับ โอ้ แจกฟรีบ่พ่อ
แม่นปีนี้บ่ได้แจกปีหน้าแจกปีต่อไปก็บ่แจก แจก
ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ทุกปี
พ่อบุญชู แนวทางในการขยายพันธุ์นี่พ่อเฮ็ดแนวใดครับ
ขยายพันธุ์
ครับ มีการคัดเลือกพันธุ์แนวใดนะ
คัดเลือกก็เฮาต้องสายพันธุ์ที่มันแข็งแรงก็คือสายพันธุ์ไอ้ ถ้ามือใหม่ๆเริ่มแรกก็ต้องไปหาซื้อกบที่เขาไปหานำทงหน้าตัวน้อยๆนะเฮาเอามาเลี้ยงไปก่อน
ครับ
เฮามาคัดเอาตัวผู้ แล้วมาสมกับไอ้กบพันธุ์ฟูฟอกกบเนื้อนี่
ครับ
แล้วประเทศในร่างกายมันสิแข็งแรง
อืม
มันสิแข็งแรงมันสิทนทาน
ครับ
มันบ่ตายง่าย
โอ้
บ่ต้องใส่ออกซิเจนเวลาส่งลูกค้าบ่ต้องใส่ออกซิเจนใส่ถุงแยงเขียวๆเนี่ยมันให้ส่งไปเลยฮอดชลบุรีปั๊บ
ครับพ่อ โอ้ แข็งแรงกว่ากันบ่พ่อ
แม่นส่งไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าสั่งนี่คือปัญหามันคือรถตู้เขาบ่รับคือเพิ่นว่ามันส่งกินในแอร์เพิ่นนะเขาเลยบ่รับก็ขออภัยหลายที่พี่น้องที่โทรมาจากราชบุรีจากระยอง
บ่ อ่า ครับ
ก็ ขอโทษขอโพยกันไปส่งให้บ่ได้แต่ว่าโทรมาปรึกษาได้ถามได้
โอ้ โอ้ พี่น้องสนใจอยู่ว่าไง
ครับถ้าสนใจโทรมาถามเลย
โอ
บ่แพงวีซ่าสิบอกทุกอย่าง
้ ครับผม
ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันกบป่วยกบหยังกบเป็นแผลเป็นเปื่อยเป็น มันมีหลายโรคคือกันในกบก็ได้มันอาจจะตายได้อาจจะซอกได้นอกได้
ครับ อืมอืม โอ้
ฟาร์มนี่บ่อัดออกซิเจน
ครับบ่อาจออกซิเจนบ่เป็นหยังบ่พ่อ่
บ
ครับ พ่อบุญชูเพิ่นว่าการเลี้ยงกบนี่สิเป็นในลักษณะของน้ำเสีย มีผลต่อกบนี่ ในลักษณะใดพ่อ
มันน้ำเสียนี่คือน้ำเฮา
กบตายบ่
มันบ่ตายครับแต่ว่ามันสิมีเปื่อยน้ำเสียนี่
บ่พ่อ
มันสิเป็นโรคฝีดาษโรคฝีดาษนี่คือมันสิเป็นตุ่มเต็มตัว
โอ้
ก็ต้องรีบออกเลยเอาออกเลยตัวใดมันเป็นตุ่มมันสิเป็นโรคติดต่อ
เอาออก บ่
เป็นโรคติดต่อแล้วเฮากับ เปลี่ยนน้ำปุ๊บ เอาน้ำใหม่เข้าปุ๊บ สมยาม่วงลงไปยาม่วงที่ป้ายปากนิดหน่อย
อืม ครับครับ
สมไปจัก ครึ่งป๋องกาแฟ
ยาม่วงนี่เป็นยาแนวใดพ่อ
ยาม่วงเป็นยาป้ายปากนิดหน่อยนะ
อืม
สมลงไปประเทศมันก็สิ อยู่โตถ้ามันส่งกลิ่นเหม็นปุ๊บอะEM ลงไปจักกระป๋องกาแฟนั้น
ครับ
ก็สิปกติจังซี่แหล้วนี่บ่มีกลิ่นเหม็นเลยนี่
บ่บ่
แม่นบ่มีกลิ่นเหม็นเพราะว่าลง
โอ้
EM
EM ก็ใส่บ่พ่อ
ใส่
น้ำเปลี่ยนดูปานใดครับพ่อบุญชูครับ
ไอ้น้ำนี่บ่ค่อยเปลี่ยนครับเพราะว่าถ้าเฮาเปลี่ยนน้ำดูนี่มันสิทำให้กบน้อยมันสิตกใจเต้นขยงขยงมันนั่นไง
อืม โอ้เฮาใส่วิธีการบำบัดน้ำเอา
แม่นบ่นั่นเวลาเฮาสิเปลี่ยนก็คือเฮาบ่ต้องไปต้องเพิ่นปล่อยออกไปเลยปล่อยออกไปแล้วเฮาก็ต้องปล่อยน้ำเขาใหม่
ครับ ครับ โอ้
บ่ต้องไปต้องเขา
กบที่นี่ก็เหลือประมาณ
หลายอยู่ครับ
หลายเนาะพ่อเนาะ
หลายอยู่
โอ้
เหลือทั้งหน้าก็เหลืออยู่ประมาณ บ่ถึงพันโลดอก
ครับ
เพราะว่ามันใกล้สิเบิดแล้วแต่ว่ากบซุ่มที่มันใหญ่ขึ้นมานี่มันต้องพ่อลูกค้าสำหรับที่ไอ้ฮอด เดือนเมษา
ครับพ่อ
ต้องทัน
ครับมีจักรุ่นครับพ่อบุญชู
ต้องบ่ขาด นี่มันรุ่นสุดท้ายก็คือตัวน้อยนั่นน่ะ
ครับ
ชุดนี้คือเพาะบ่ได้แล้วถ้าเบิดนี่ก็คือเบิดเลยแต่ว่า
เบิด
พอปริมาณเบิ่งว่ากบอยู่นี่มันต้องฮอดเดือนเมษาแน่นอน
ฮอดเดือนเมษาแน่นอน
แน่นอน
ครับ
เพราะว่าเฮาต้องขายได้ฮอดเดือนเมษาเพราะว่ากบมันรวมแล้วตัวน้อยตัวเล็กมันก็อยู่ประมาณแสนกว่าตัว
อืม โอ้ ขึ้นเบื้องต้นละบาทเนาะพ่อเนาะ เป็นแสนได้นี่
มันก็จะอยู่ประมาณแสนกว่าตัวแต่ว่าปีนี้โอ้ยบรรลุเป้าหมายหลายก็ขอบคุณโอ้ยหนุ่มพอใจสร้างชื่อเสียงให้หลายอีหลีปีนี้
โอ้ บรรลุเป้าหมาย ขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> ครับคนเบิ่งหลายคนเบิ่ง
โอ้ ตอบรับดีเนาะพ่อเนาะ
ก็
ครับ
คนเบิ่งหลาย
เข้ามากบรุ่นเดียวกันนี่คือตอนนี้เหลือแต่กบเนื้อบ่พ่อ
มีแต่กบเนื้อ
ครับกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยแยกไว้ต่างหากอยู่พุ่น
กบเนื้อทั้งนั้น แยกทั้งหนาแล้วทั้งหนา
โอ้
กบ มันมีหลายไส้ทั้งหนาก็มีกบที่เก็บไว้ตั้งแต่เดือน 4ก็มีกบเดือน 3ก็มีเพราะว่าลูกค้าต้องการซุ่มที่เอาไปเลี้ยงเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็คือ
ครับ อืม
สิให้กบเดือน5ไป ให้กบเดือน5ไปปุ๊บนี่ ฮอดเดือน5ปุ๊บมันสิไข่เลยกบตัวนั้น
ครับ
กบซุ่มที่พ่อให้ไป
โอ
มันต้องถึงขวบมันจึงสิไข่
้ ครับ
ถ้ามาเอากบน้อยรุ่นนี้ไปแม่นบอกกบนุ่มนี่บอกไปปุ๊บมันก็สิฮอดเดือนเก้าพุ่นแล้วมันจึงสิไข่ <laughs> เพราะว่ามันถึงขวบมันยังน้อยอยู่
โอ้ โอ้ ครับ
ถ้าเฮาบังคับมันก็บ่แข็งแรงไปเลยให้ลูกมาบ่แข็งแรง
ครับ ครับ กบจักปีจักเดือนพ่อสามารถที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ครับ
กบช่วงนี้บอกมันต้องอยู่8 เดือนนะ
8 เดือนเนาะพ่อเนาะ
8 เดือน
ครับ
กบ8 เดือนมันอยู่ทางหน้าลูก
โอ้ทั้งหน้าบ่พ่อ
อยู่ทางหน้ากบ8 เดือน
โอ้จังพาพี่น้องไปเบิ่ง โอ้พอมันชูอากาศดีเนาะพ่อเนาะ
อยู่ทางหน้า อากาศดีอากาศดี
สุดยอดอีหลีเลย
<laughs> ทั้งพุ่นมันก็มีแต่กบหน่อยดอก
ครับพาพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อยเนี่ยพ่อ
ฮะไปว่ามันมืดไหม
มืดบ่
<laughs> มันก็มาเบิ่งกับบ่เป็นหยังเพราะว่าต้องนี่แม่ค้าเพิ่นยกเลย
ครับผม โอ้ยกบ่อเลยบ่พ่อ
ยกเลยโอ้ยแม่ค้านี่คมคำสอยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆแม่ค้านี่คมคำสอยอำเภอเลิง
โอ้ ขายดีมาก
<laughs> ยกเป็นบ่อเป็นบ่อเลย
เหลือแต่บ่อเปล่า พ่อจะมีการเตรียมบ่อต่อไปนะพ่อเนาะ
แม่นตอนนี้เปิดได้ประเทศนี่ตอนนี้เขาบอกเอาน้ำออกเปิด
อืม ครับ
คือเปิดไว้จังซี่เป็นหยังพ่อใหญ่จังเปิดไว้จังซี่เปิดไว้คือกบที่มันออกไปปุ๊บนี่มันเพิ่นสิเข้ามานี่ได้ประเทศนี้
ครับ
เพิ่นสิเข้ามานี้
โอ้
เข้ามาเขาเปิดไว้จังซี่
โอ้
ได้เขียดโม่เขียดหยังเขียดข้าวขอข้าวค่ำมันก็สิ มาลงไข่นี่มันห้องออกแอกออกแอกนี่
ครับ พอบนชูคือบ่เพาะพันธุ์ให้ นอกฤดูกาลหรือว่านี่
มัน
มันเฮ็ดยากบ่ครับ
บ่ได้มันบ่ได้มันเฮ็ดบ่ได้
เกิดจากหยังพ่อ
วิจัยเบิ่งแล้วเพราะว่ามันต้องใส่ถ้าตกหน้าหนาวหนาวแห้งนี่มันก็ต้องใส่น้ำอุ่น
อืม
ต้องใส่สปอตไลท์ทางค่าไฟโอ้ยตายเลย
อืม โอ้
นี่บ่อนี่เป็นหมื่นเด้นี่บ่อนี่บ่แม่นน้อยๆบ่อนี่เป็นหมื่นโตเด้
บ่นี่ก็ได้ ถ้าพ่อถ้าเว้าถึงการเลี้ยงกบแบบในฤดูนี่ช่วงไหนพ่อน้ำฝนแม่นบ่
มันก็เริ่มถ้ามือเก่าๆคือพอเนี่ยมันก็เริ่ม เดือนหนึ่งก็เริ่มเอาสมกันเลย
ครับ
หลังปีใหม่แล้วปุ๊บสมเลย สมมันก็น้ำมันก็เย็นแน่
ครับผม
น้ำเย็นนี่คือ เขาก็ต้องใส่สปอตไลท์ทางให้มันอุ่น
ครับ
น้ำเย็นให้มันอุ่น
เพิ่นมักอุ่นบ่พ่อ
แม่นก็มีวิธีการเด้งยาภายในนิดหน่อย
พ่อช่วงไหนที่กบออกสู่ตลาดแบบว่า ทั้งกบเนื้อกบ
ขายดีที่สุดแม่นบ่
น้อย ครับผม
กบที่ขายดีที่สุดคือเข้าพรรษาปุ๊บนี่บ่ช่วงบุญ เขาสากเขาประดับดินนี่สิขายมื้อนึง100 กว่าโล
อู้
เฉพาะอยู่ในสวนนี่เด้
กบเนื้อแล้วกบแนวไหนพ่อ
กบเนื้อ
กบเนื้อ
เพราะว่าช่วงเฮ็ดบุญเขาสากเขาประดับดินนี่ขายดีช่วงเข้าพรรษานี่ขายกบดี กับช่วงเมษา
ครับ
ช่วงเมษานี่สิขายกบน้อยดี
โอ้ช่วงเมษาบ่พ่อ
<laughs> เมษานี่ขายกบน้อยดี
อ๋อ
ขายกบน้อยกับหวก
ตอนนั้นออกทันบ่พ่อ
ท่าน
ออกทันเนาะ
แต่ว่าเฮาผลิตความมันเมื่อยเด้ประเทศ
ช่วงมีการพักวงนี่ช่วงไหนพ่อ
<laughs>
พักเวทีพักวงเฮา
พักแล้วนี่เดือนหน้านี่พักแล้ว
เดือนหน้า
<laughs> พักแล้วเดือนแต่ว่า
กันยาตุลา
แม่นแต่
พฤศจิกา
สิบ่ยุ่งกับเขาแล้วเพราะว่าเขาสิบ่กินอาหารเลยบ่เดือน
อ๋อ
เขาสิเขาง่ายเขาจนเฟื่องเขาเอาเฟื่องลงให้เขา
ธรรมชาติของกบเลยเด้อพ่อ
แม่นเขาสิเขาง่ายเลยเขาสิบ่กินอาหารแล้ว
อืม
เฮาก็ได้พักผ่อนเฮาก็สิขายซุ่มมันเพิ่นออกแม่แพร่ลูกไปให้นี่
อ๋อ
ขายไปเรื่อยๆบ่ใครแล้วเฮ็ดจังไดก็บ่ใคร
คือช่วงนั้นเพิ่นบ่ไข่แล้ว โอ้ โอ
แม่น้เอายาให้กินก็ตายแข็งแกแด
<laughs> แสดงว่าเพิ่นเป็นช่วงของฤดูของเพิ่นน่ะล่ะ
แม่น
เอาง่ายๆ
ฤดูถ้า
อืม
เดือนนี้เบิดเดือนนี้ก็คือหยุดเลยไอ้ซุ่มใหญ่ๆทั้งหน้าก็บ่กินอาหารเลย
บ่กินอาหารด้วยกัน
บ่กิน
เอ้าเฮาสิมีวิธีการให้เพิ่นลดน้ำให้เพิ่นเข้าง่ายอยู่บ่พอส้นบ่
มีทั้งหน้าพุ่นเฮาเฮ็ดบ่อไว้เฮาเอาเฟืองไว้เทื่อนั้นเขาก็ขึ้นมาเองเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้ทั้งหน้า
เตรียมตัวแล้ว โอ้แสดงว่าล็อตนี่คือขายเป็นกบเนื้อเบิดเลย
แม่น
เอ้า พ่อครับ รายได้ดีบ่ครับพ่อ
ฮะ
รายได้ดีบ่บอกพี่น้องแน่
ก็ โอ
ตอบรับ้ดีบ่ ครับ
ก็ดีอยู่
ครับ
เพราะว่าเฮามันสบายใจเด้อยู่จังซี่สบายใจเฮาบ่ต้องจำเป็นไปขายหลายดอกมื้อแล้ว
อืม
6-7 พันเฮาก็พอแล้ว
มื้อละ 6-7 พัน
จ้า
โอ
6-7 พันพอแล้ว
้
เฮาบ่ต้องบางมื้อมันมื้อมันได้หน่อยมันก็อยู่ประมาณ
รายได้ดีเด้นี่
3,000 4,000 มื้อมันน้อยมื้อมันหลายๆบางมื้อเมื่อก่อนยายอยู่นำนี่ขายมื้อละหมื่นกว่าเด้
ครับพ่อ โอ้
เพิ่นเสียไปได้ 4-5 ปีแล้ว
ครับ
5 ปีเมื่อก่อนยายอยู่นำได้หมื่นกว่า
อืม ในหมื่นกว่าเลย
สมัยก่อนเนี่ยบ่ออกเดินตลาดทุกตลาดละ
อืม
เพราะว่าตลาดนัดต้องออกทุกมื้อ
ครับ
เพราะคนหูจักหลายๆแหละบ่ต้องออกบ่ออกมานี่7 ปีเลยเด้บ่ออกตลาด
อืมบ่พอ
เพราะว่าคนหูจักหลาย
อืมพ่อเรื่องอาหารมีอาหารลดต้นทุนบ่ครับพ่อ
อาหารนี่มันอาหารลดต้นทุนก็คือเวลาเพิ่นใหญ่เป็นหนุ่มขึ้นมาปุ๊บนี่เฮาบ่ต้องใส่อาหารกบ
อืม
เพราะว่าอาหารกบนี่มันราคาอยู่700 กว่าแล้ว
ครับ โอ้
เฮามาใส่อาหารปลาดุก CP ดีกว่า CP กับโปรตีนหลาย
อืม ครับ
มันก็ใหญ่ได้คือกัน
อืม
มาวิจัยเบิ่งแล้ว
มาวิจัยเบิ่งแล้ว
แม่นแต่ว่าคนที่เลี้ยงกบนี่ก็บ่อยากให้มันใหญ่ดอก
ครับ
เพราะว่าลูกค้าต้องการแต่กบน้อยกบน้อยหลาย
บ่ แสดงว่ากบใหญ่กับกบน้อยนี่ต้อง
บ่คือกัน
บ่คือกัน
บ่เพราะว่าลูกค้านี่ส่วนมากอัน อยากเอากบหน่อยไปเลี้ยง
อืม
นะ
โอ้
กบใหญ่ กบใหญ่ก็บ่อยากเอาไปเท่าใดกบใหญ่ก็มีแต่คนซื้ออยู่ซื้อกิน
อืม
ไอ้ที่ขายได้หลายที่สุดก็คือกบน้อย
กบน้อย
กบน้อยถ้าสมมติว่าเจ้าหนึ่งมานี่ต้องซื้อละ1,000ตัวหรือ 500ตัวขั้นต่ำ
โอ้ โอ้
<laughs> จังว่า เจ้าของฟาร์มเขาก็บ่อยากให้มันใหญ่ไว้ดอก
อ่า
ถ้าพ่อว่ามันแข็งแรงแน่แล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนจากอาหารกบมาเป็นอาหารปลาดุก
อืม
อาหารปลาดุกน้อย
ส่ำใดพ่อเปลี่ยนพ่อ
ก็อยู่2 เดือน
2 เดือน
แม่น45มื้อยังเปลี่ยนพอได้ยังใส่อาหารกบอยู่
อืมอืม
เพราะว่ายังบ่ได้แข็งแรงเท่าใด
อืมยังมันแข็งแรงว่าไง
แม่นแม่นแม่น
โอ
ยังบ่แข็งแรงเท่าใด
้ ครับพ่อโอ้วิธีการเลี้ยงครับ แบบ คือนี่คือเทคนิคเนาะพ่อเนาะ
แม่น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 ก็เรียนรู้มานี่แหละเรียนรู้ด้วยตนเองก็สิเรียนจบก็6-7
อืม
ปีแม่
ครับ
<laughs> เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดอีกประเทศนี้มาเรียน ปลูกกล้วยหอมปลูกกล้วยหอมเรียนง่าย
<laughs>
สิเอาเครือไปทางใดก็เฮาก็เฮ็ดให้มันได้นะ
โอ้ผสมผสานไปนำ
สิเอาหวีเครือมาทางนี้เฮาก็เฮ็ดได้เฮาฝังปุ๊บเนี่ยฮู้แล้วออกเครือมันต้องออกมาทางนี้แน่นอน
โอ้ โอ้การปลูกกล้วยเฮาก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นก็มีวิธีคือกัน
โอเค พ่อครับบอกสรุปวิธีการ เฮ็ดกบ ให้พี่น้องฟังแบบคร่าวๆแบบเทคนิคสรุปครับพ่อเอ้า
บ่
ครับ
พ่อนี่ก็อยาก ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานมาเฮ็ดกบจังซี่ล่ะมันก็ดีไปอย่างหนึ่ง
ครับ
เฮาก็อยู่ในครอบครัวเฮาก็สบายใจ คือว่าผู้ข้าราชการผู้เพิ่นเกษียณมาเพิ่นก็ มาเลี้ยงคือกัน
ครับ
แบบสบายสบาย
อืม ครับพ่อ
แบบเป็นงาน คืองานตัวนี้มันงานสบายอีหลีเด้
ครับ
ค่อยๆเล่นไปกับมันนี่คลุกคลีกับมันนี่มีความสุข
อืม ครับ อืม
แล้วเฮาก็ได้อยู่นำลูกนำหลานบ่ต้องจำเป็นสิไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยดอก
ครับ
อยู่กับหลานกับเด็กนี่สิยามมื้อแลงมาก็โอ๊ยสบายสบายสบายเลย
ครับ
ก็อยาก
หาเงินได้คือกันเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นอยากให้ลูกให้หลานเฮ็ดทางการเกษตรน่ะดีๆที่สุดเลยอีหยังเฮาก็บ่ได้ซื้อแม่นอยู่ดี หมากไม้มีทุกอย่างผักมีทุกอย่าง
อืม ครับผม
พอยังบอกว่าไอ้ถ้าซื้อกบฟาร์มบุญชูเนี่ยบ่ซื้อกบกิโลนึงแถมบักหุ่งพร้อมบักนาวพร้อมบักพริกพร้อม
สุดยอดอีหลี <laughs> ได้หลายอย่างหลายแนว
<laughs> แม่นหลายแนว
ได้ผสมผสานแบ่งปัน
แม่นเครื่องปรุงมีเบิดซุ่มนี่ปลูกไว้บ่ได้ขายเนี่ยปลูกไว้ให้พี่ให้น้องแบบว่าบักพริกมะเขือ
ครับพ่อ
ใบตะพอกตะเภาเครื่องปรุงสำหรับกบนะ
สุดยอดเลย
แม่น
โอเคครับพ่อบุญชูครับช่องทางการติดต่อครับผม
จ้ะ ติดต่อก็ติดต่อไอ้ เบอร์โทรก็ 0925028099 หรือสิกดเข้าไปใน
ครับ
YouTube ของหนุ่มโพไซเบิ่งก็ได้
ครับผม
สิเห็นป้ายบุญชูเนี่ยก็เบิ่งไปว่ากบเรา แบบใดเราเลี้ยงจังได
ครับ ครับ
ถ้าบ่เข้าใจก็โทรมาถามเรา
โอเคเบอร์นี้นะพ่อเนาะ
จ้า แม่นแม่นแม่นเบอร์นี่แหละ
ครับพ่อ
อยู่ในป้ายเพิ่นนั่นแหละ
ขอบคุณหลายๆพ่อบุญชูครับผมบุญชูฟาร์มกบอำนาจเจริญ
จ้า ครับ
สวัสดีครับ
ครับอยู่บ้านนาประแซงครับ
ครับผม
ครับครับอยู่บ้านนาประแซง
อำเภอปทุมราชวงศา
ตำบลปทุมราชครับ
จังหวัดอำนาจเจริญนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ติดต่อได้ขอบคุณ
ติดต่อได้เลยครับได้ทุกเวลาตั้งแต่6
ครับ
โมงเช้าฮอด2 ทุ่ม สิโทรมาคุยมาถามกันบ่มีปัญหาเลย
ขอบคุณพ่อหลายๆครับผมวันนี้
จ้าเพราะว่าเลยจาก2 ทุ่มคือนอนเด้พระหลานนอนบักเลนนอน
<laughs> พักผ่อนเนาะ
<laughs> จ้า
ปิดทำการเปิดพรุ่งนี้เช้าสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ